กินอาหารให้ครบ 5 หมู่ถ้าอยากอายุยืน คุณไม่สามารถควบคุมได้ว่าคุณจะมีชีวิตอยู่อีกนานแค่ไหน มันคือพันธุกรรมใช่ไหม ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้น มีหลายวิธีที่จะยืดเวลาให้กับชีวิตของคุณได้ เช่น การจัดลำดับความสำคัญของการออกกำลังกาย การนอนหลับและการจัดการความเครียด มีงานวิจัยมากขึ้นเรื่อยๆ ที่แสดงให้เห็นว่า อาหารของคุณเป็นตัวบ่งชี้ที่สำคัญ ว่าคุณจะมีชีวิตอยู่ได้นานแค่ไหน และคุณเป็นโรคเรื้อรังที่ทำให้อายุสั้นลงหรือไม่ ต่อไปนี้คืออาหารเสริมพลังชีวิต 5 อย่าง ที่คุณจะต้องเพิ่มเติมลงในจานของคุณวันนี้ 1. ปลาที่มีไขมัน Fatty Fish การวิจัยแสดงให้เห็นว่าสารประกอบในปลาที่เรียกว่าแคโรทีนอยด์สามารถป้องกันโรคทางระบบประสาทได้ นอกจากนี้รายงานการค้นคว้าใหม่ที่ตีพิมพ์ใน The BJM ยังตอกย้ำว่าโอเมก้า 3 ในปลาที่มีไขมัน เช่น ปลาแซลมอน ปลาทูน่า และปลาซาดีน สามารถช่วยให้คุณมีชีวิตที่ยืนยาวและมีสุขภาพดีมากขึ้นได้ นั่นหมายความว่ามีโอกาสน้อยที่จะป่วยเป็นโรคเรื้อรัง เผชิญกับภาวะสมองเสื่อม หรือข้อจำกัดทางกายภาพ หรือมีปัญหาชีวิตในแต่ละวัน 2. ถั่ว Nuts ขนมที่คุณโปรดปรานอาจเพิ่มอายุของคุณได้หลายปี ในความเป็นจริง คนที่กินถั่วทุกวันมีโอกาสเสียชีวิตจากโรคมะเร็ง โรคหัวใจ และโรคทางเดินหายใจน้อยกว่าคนที่ไม่ได้กินถั่วถึง 20% ถั่วเต็มไปด้วยสารอาหารที่ช่วยปกป้องหัวใจของคุณ และต่อสู้กับการอักเสบ นักวิจัยพบว่า ถั่วสามารถช่วยให้คุณมีน้ำหนักที่ดีได้ เพราะมันทำให้รู้สึกอิ่มได้มาก 3. ธัญพืชเต็มเมล็ด โฮลเกรน การศึกษาหลายชิ้นได้เชื่อมโยงขนมปังโฮลเกรน พาสต้า และอื่นๆ กับการมีอายุยืนยาว รายงานการค้นคว้าฉบับหนึ่งใน JAMA Internal Medicine พบว่าการให้เมล็ดธัญพืชเพิ่มอีก 1 ออนซ์แต่ละครั้ง สัมพันธ์กับความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตโดยรวมที่ลดลง 5% และความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากปัญหาหัวใจลดลง 9% นักวิจัยเชื่อว่าอาจเกิดจากสารอาหารที่พบในอาหารที่ได้จากเมล็ดธัญพืช เช่น ไฟเบอร์ วิตามิน B วิตามิน E แมกนีเซียม และสารพฤกษเคมี ดังนั้นให้ใส่ใจกับบรรจุภัณฑ์ขนมปังของคุณ มันควรจะมีระบุว่าเป็นขนมปังข้าวสาลีทั้งเมล็ด 100% 4. อาหารรสเผ็ด Spicy Food รายงานการค้นคว้าฉบับหนึ่งในชายและหญิงชาวจีนมากกว่า 450,000 คน พบว่าผู้ที่รับประทานอาหารรสจัด 6 หรือ 7 วันต่อสัปดาห์ มีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตต่ำกว่าผู้ที่รับประทานอาหารรสเผ็ดเพียงครั้งเดียว หรือน้อยครั้งต่อสัปดาห์ถึง 14% นั่นเป็นเพราะสารประกอบแคปไซซินที่ทำให้พริกที่พวกเขาทานทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ต่อสู้กับการอักเสบ อาจช่วยปรับระดับน้ำตาลในเลือด และอาจมีบทบาทในการต่อสู้กับโรคอ้วนและมะเร็ง 5. สาหร่ายทะเล ซีวีด นี่เป็นเหตุผลที่ดีที่จะทานซูชิในคืนนี้ และสั่งยำสาหร่าย การวิจัยแสดงให้เห็นว่าฟูคอยแดนเป็นสารประกอบธรรมชาติในสาหร่ายทะเลสีน้ำตาล มีผลในการต้านมะเร็ง นอกจากสาหร่ายทะเลแล้ว นักวิทยาศาสตร์ยังเชื่อว่า อาหารที่อุดมด้วยถั่วเผา ผัก และปลา อาจมีบทบาทในการช่วยป้องกันโรคได้ด้วย อาหารที่คุณชอบที่สุดในรายการเหล่านี้คืออะไร?